ายธีรณัฐใจชอบอายุครบรอบ
8 ขวบ
8 ขวบพอดีพอดีก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา เด็กชาย ธีรณัฐใจชอบ ขอมีพลามัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยวุฒิภาวะ พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน พร้อมเลยคุณตาก็มาด้วยคุณตาสุวิทย์ใจชอบ คุณยายพันนีใจชอบและก็เด็กหญิงแพรว
พัชชา
พัชชาใจชอบ
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินสาธุทรัพย์สิน มีทั้งทรัพย์สินมีทั้งใจชอบด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ฉันโตสัมภ โร
โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเดียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พา ลังสาธุสา